ในอดีตชุมชนบ้านปงอยู่ในเขตสัมปทาน เกิดปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าซ้ำซาก คนในชุมชนจึงร่วมกันหาทางแก้ไข และฟื้นฟูป่าให้คืนความสมบูรณ์ เกิดสมดุลน้ำตามธรรมชาติ ร่วมกับการรักษาสิ่งแวดล้อม กำจัดเศษซากพืชผลหลังการเก็บเกี่ยวด้วยการเผา ก่อให้เกิดมลภาวะปัญหาหมอกควัน และส่งผลกระทบต่อชุมชนอย่างมาก จึงเกิดแนวทางการจัดการแบบหมูหมูที่คนในชุมชน ร่วมคิดร่วมทำขึ้น
ไฟไหม้กันทุกวันไฟไฟไหม้ในป่าก็เลยเรียกประชุม ขอประชาคมว่าไม่ให้เผาในป่าให้นำวัสดุเหลือใช้ที่ทางการเกษตรให้เอามาสีรวมกันแล้วก็ซื้อหมูป่ามาเลี้ยงโดยเลี้ยงบนกองวัสดุเหลือใช้หมูนี่ก็จะดันก็เลยกลับกองไปในตัวทำปุ๋ยอีกก็เอาไปปลูกผักมันลดค่าใช้จ่ายครับอันนี้มีการตรวจนะครับมีการตรวจเลือดก่อนที่เราจะทำโครงการเนี่ยในชุมชนเนี่ยมีสารพิษ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากทำโครงการนี้ขึ้นมาเอาปุ๋ยที่ใช้เองตอนนี้เหลือ ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ครับ
ปัจจุบันชุมชนบ้านปงกำลังพัฒนาพลังงานก๊าซธรรมชาติ เพื่อลดผลกระทบทางสิ่งแวดล้อม ด้วยนวัตกรรมที่พวกเขาผลิตขึ้นเอง ความพยายามเหล่านี้นำมาซึ่งการได้รับรางวัลลูกโลกสีเขียว ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทชุมชน ปตท.แข็งแรงร่วมกับสังคมไทย และเติบโตในระดับโลกอย่างยั่งยืน